น้องบอกว่าน้องดีขึ้น
<chuckles>
น้องไม่เครียดแล้วก็ไม่ปวดนะคะ เราก็เลยบอกว่าแล้วอาการแขนขาอ่อนแรง
อืม
น้องบอกว่าตอนนี้แขนขาอ่อนแรงผมไม่มีแล้วครับเคสที่พีคที่สุดในเดือนแรกที่ทำคือพฤศจิกา ลูกน้องในส่วนของป้าหน่องเองเป็นโรคกล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรง นะคะ แล้วน้องเครียดถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า ทั้งสามีและภรรยาเป็นลูกน้องของเราโดยตรงนะคะ
อืมค่ะ
มีวันหนึ่งพนักงานผู้ชายชื่อน้องสุริยะ เดินทางมาทำงานแต่ไม่ถึงหน่วยงาน น้องไปนั่งรอริมทางรถไฟไม่ได้กลับบ้านนะคะ รอตัดสินใจหรือคิดอะไรไม่รู้
อ๋อ อืม
แล้วไปไม่ถึงหน่วยงาน หัวหน้าโทรมาหาป้า พี่ สุริยะไม่มาถึงที่ทำงานเลย ตอนนี้ให้ภรรยาออกติดตามแล้ว
อื
ภรรยาเจอโทรมาหาเรา
ม
พี่น้องสุริยะ อาจกำลังจะคิดสั้น เราก็เลยบอกกับ
ค่ะอ๋อ
ว่าขอให้สปีกโฟนคุยกับสุริยะ
เกี่ยว
เขามีความท้อแท้ในตัวเขา อายุเขาเพิ่ง 24เขาทำงานหนัก
อืม
กล้ามเนื้อแขนขาเขาเริ่มอ่อนแรง เราก็เลยพูดว่าวันนี้สุริยะอยู่เพื่อใคร เขาก็บอกว่าเขาห่วงลูก แล้วก็ห่วงพ่อแม่เขา
อืม
เราก็บอกแล้วสุริยะด้วยโรคแค่นี้ สุริยะกำลังคิดทำอะไร เขาบอกเขาเหนื่อยกับการรักษา เขาท้อแท้กับอาการทรมานของเขา
อืม
เราก็เลยบอกว่าสุริยะ วันนี้สนใจให้หัวหน้าดูแลโรคของสุริยะไหม สุริยะมีอาการเป็นยังไง สุริยะบอก สุริยะเล่ามาหมดเลย เป็นโรคซึมเศร้าเครียดจากอาการแขนขาอ่อนแรง ทำงานไม่เต็มที่ เพื่อนฝูงเริ่มรังเกียจ
อืม
หาว่ากินแรง สุริยะทานไปในเรื่องของยูนิออยชุดแรก
อืม
สุริยะกินไป5วัน สุริยะผูกคอเพื่อที่จะฆ่าตัวตาย ภรรยาโทรมาหัวหน้าสุริยะคิดอีกแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยบอกสุริยะทำไมถึงคิดอย่างนั้น เขาคิดว่าเขาไม่มีทางรักษา เราก็เลยบอกว่าสุริยะไปดูข้างกระปุก
อืม
1กระปุกกี่เม็ด 30 เม็ดครับหัวหน้า สุริยะกินไปกี่วัน 5 วันครับหัวหน้า สุริยะนับไปอีก 25 วัน ทานให้ครบกระปุก ถ้าสุริยะคิดว่าห
อืม
ัวหน้าดูแลหลอกเงินเอาสุริยะ เอาเงินของสุริยะค่ะ สุริยะฆ่าตัวตายเดี๋ยวหัวหน้าเป็นเจ้าภาพให้ด้วย
อืม <chuckles>
แต่น้องก็บอกว่าหัวหน้าหมดกระปุกนี้แล้วจะดีขึ้นหรอ เราก็เลยบอกว่าสุริยะหัวหน้ามาเพื่อดูแลแล้วสุริยะเปรียบเหมือนลูกของเรา ฉะนั้นเรามีโอกาสแล้วหัวหน้าเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของหัวหน้าเพราะหัวหน้าลูกและแฟนกินอยู่ ฉะนั้นให้สุริยะนับไปอีก25 วัน แล้วสุริยะค่อยมาคุยกับหัวหน้าว่าไม่กินแล้วนะสุริยะพร้อมจะตาย อ่าฮะสุริยะทานไปจนหมดเหลืออีก5 เม็ดสุดท้ายให้แฟนเขาซึ่งเป็นลูกน้องเราหัวหน้าสุริยะขอต่ออีกกระปุกหนึ่ง เอาเฮ้ยยังไม่ถึง30เลย สุริยะเอาไปทำไมยังไม่ถึงอย่าเพิ่งหัวหน้าเตรียมเงินทำศพแล้ว น้องบอกว่าน้องดีขึ้นน้องไม่เครียดแล้วก็ไม่ปวดนะคะ เราก็เลยบอกว่าแล้วอาการแขนขาอ่อนแรงน้องบอกว่าตอนนี้แขนขาอ่อนแรงผมไม่มีแล้วครับ ผมพร้อมที่จะสู้ สรุปน้องทานของเราไป3 เดือน นะคะแล้วน้องโทรมาหัวหน้าครับผมหายดีแล้วครับ ผมตั้งใจทำงานผมจะอยู่เพื่อลูก เราก็เลยแบบว่ารู้สึกแฮปปี้มากทุกครั้งที่เราไปหาเขาเราถ่ายรูปเราจะมาเล่าสู่แม่กติกกับน้องแป้งฟังเสมอ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่ได้ช่วยเขา
สวัสดีครับวิธีการกินของสำหรับคนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทรุดตัวทับเส้นปลายประสาทเนาะเราต้องใช้เวลาฟื้นฟูหมอนรองกระดูกที่กำลังเสียหายไปเป็นเวลา 90 วันก็คือเป็นเวลา 3 เดือนนะครับให้คนไข้อดทนในการกินเนาะเราจะใช้สารอาหารเฉพาะทาง 2 ตัวนี้นะครับ กินอย่างละ 1 เม็ดก่อนนอน 2 กระปุกนี้มันจะได้ทั้งหมด 30 เม็ดจะเป็นเวลา 1 เดือนนะครับให้คนไข้กินอย่างละ 1 เม็ดยูโปรเฟก1 เม็ดยูนิออยล์1 เม็ดกินติดต่อกันให้ครบ 30 วันเป็นเวลา 1 เดือนเลยนะครับเดี๋ยว 1 เดือนแรกเนี่ยอาการคนไข้เนี่ยจะดีขึ้นทันทีอาการปวดลดลงอาการชาเริ่มเบาลงแต่ว่ามันยังคงค้างอยู่เนาะถ้าเป็นในลักษณะนี้ถือว่าร่างกายตอบรับสารอาหารเสริมเฉพาะทาง2ตัวนี้ได้ดีพอสมควรให้คนไข้กินซ้ำอีก1ชุดแล้วร่างกายเราจะฟื้นตัวได้ถึง 70% ทันทีโดยที่คนไข้จะไม่ต้องผ่าตัดแล้วนะครับ ถ้าคนไข้บางท่านที่อาการยังเป็นไม่หนักตั้งแต่เริ่มต้นแล้วกินเข้าไป ชุดที่ 2 คือ 60 วันชุดเซตที่ 2 บางท่านที่เช็คอาการเข้าไปอาการดีเป็นปกติได้แล้วครับแต่ถ้าเกิดบางท่านที่มีอาการหนักอาจจะต้องใช้เวลา 90 วันถึง 120 วันนะครับให้อดทนในการกินเนาะให้กินอย่างละ1เม็ดก่อนนอนนะครับขอให้หายไวๆครับ
สำหรับท่านใดที่มีอาการปวดหลังปวดเอวนะครับแล้วก็รักษาดูแลตัวเองมาแล้วหลายวิธียังไม่ดีขึ้นนะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับเพราะว่าอันนี้คือสัญญาณแจ้งเตือนของคนที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับโดยมันจะแบ่งเป็น 5 ระดับลองเช็คตัวเองดูนะครับจะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะครับระดับที่1เนี่ยนะครับเราจะปวดเอวแบบเป็นๆหายๆนะครับแล้วก็กินยาแก้ปวดกินยาคลายเส้นกินยาคลายกล้ามเนื้อเราไม่ดีขึ้น นั่นแปลว่าเราไม่ได้เป็นที่กล้ามเนื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นที่กล้ามเนื้อเนี่ยเรากินยาคลายกล้ามเนื้อเราต้องดีขึ้นถูกไหมครับแปลว่าเราเป็นสัญญาณแจ้งเตือนว่าเรามีปัญหาเรื่องของกระดูกเสื่อม พอเราปล่อยไว้นานๆนะครับมันจะเริ่มอาการปวดร้าวลงขา อันนี้คือระดับที่ 2 ลองเช็คตัวเองดูนะครับ พอปวดร้าวลงขาไปเรื่อยๆนะครับจะเกิดอาการแบบเริ่มชาปลายเท้า แล้วก็จะเป็นกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง ขับถ่ายลำบาก 5 ทั้งหมดนี้ 5 อาการทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังมีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ซึ่งเส้นประสาทเราเนี่ยเวลาที่มันโดนกดทับนานๆนะครับมันจะเกิดความเสียหายไปเรื่อยๆเลย หลายคนนะครับสูญเสียการใช้ชีวิตทำงานไม่ได้ กลายเป็นภาระของคนอื่น เพราะว่าเราปล่อยไว้นานเกินไปนะครับจนถึงขั้นจะต้องผ่าตัดเลยสำหรับท่านใดที่มีอาการแบบนี้อย่าปล่อยไว้นะครับโทรเข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะครับเราจะมีทีมงานที่เชี่ยวชาญเรื่องการดูแลโรคนี้โดยเฉพาะนะครับที่ดูแลคนไข้มาแล้วกว่า 6 ปีนะครับจะให้คำแนะนำในการดูแลนะครับ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ
พี่สุหมายถึงซื้อให้แม่กินเหรอแล้วยังไงนะ
พอดีแม่เนี่ยเขาจะเคยเป็นกระดูกทับเส้น กระดูกทับเส้นแล้วก็นานแล้วแหละแล้วก็ไปนวด ตอนแรก เป็นครั้งแรกคือแบบพอดังก๊อบเนี่ยคือเดินไม่ได้เลยปวดมากเลยก็เลยพาแม่ไปต่างจังหวัดแต่คนต่างจังหวัดเขาก็จะนิยมบอกคือไม่รู้เนาะพาไปนวดไปอะไรเงี้ยแต่ก็ดีขึ้นแกก็เริ่มเดินได้ พอเดินได้แล้วก็หายไปสักพักมันเริ่มมีอาการขึ้นมาอีก
อืม
ก็คือแบบขามันก็คือปวดเอวเนาะปวดเอวมันก็จะชาลงขา
อ๋อ
ชาลงขาแล้วก็น่องตึง แต่ยังไม่ถึงกับปลายเท้านะแต่ว่ามันจะชาแล้วน่องตึงแล้วทำให้แบบปกติคนเดินแกก็จะเดินอย่างนี้เนาะ พอแบบมันตึงๆแกปวดอ่ะมันก็จะเดินอย่างเงี้ยเหมือนคนแบบคนแก่มากอยู่แล้วเนาะแต่ก็จะเดินอย่างนี้พอ
อืม อ๋อ
ให้ลองกินเนี่ยแหละไอตัว ยูโปเฟกกับยูนิออยนะ กินได้ประมาณ 7-8 วันที่ให้กินคู่ก็คือตามที่คุณวีแนะนำก็คือว่า เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะก็เป็น4 เม็ดนะอย่างละหนึ่งแล้วก็พอ 7-8 วันเนี่ย ไปรับมาบ้านมาบ้านเนี่ย ที่บ้านตอนนั้นอยู่กับพี่สาวนะแล้วก็พอเห็นแกยืนแบบคือเริ่มตรงอ่ะแต่ก็ไม่ถึงกับ 100% นะน่าจะสัก 70% แต่แกไม่ก้มแล้วไงเราก็
อืม
ก็เลยถามแกว่าแกมีอาการแกบอกดีขึ้นแล้วก็ มันไม่ค่อยตึง นะคะแล้วแกก็เริ่มแบบยืนตรงใช่ยืนตรงขึ้นอาการปวดขาก็น้อยลง
อืมต้องขาเหรอ
น้อยลงแล้วก็แบบตัวยืดได้เกือบ 100% อ่ะได้สัก 70% อ่ะ
อืม
นะเพราะว่ากินเพิ่ง 7-8 วันเนาะ ก็รู้สึกว่า มันน่าจะเราก็เห็นแต่คลิปคนอื่นอ่ะ เราก็เห็นผลเราก็รู้สึกแบบคือประทับใจเหมือนกันว่าไอ้ตัวสารสกัดเราเนี่ยมันดูแลตรงจุด
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่เห็นกับตัวนะคะเห็นกับตัวแล้วก็มั่นใจ ว่า ในการที่ตัวเองตัดสินใจเข้ามาทำตรงนี้เนาะก็เลยอยากจะศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เอาจากเคสของเราอะ ไปแชร์ประมาณนี้ค่ะ
อืมคุณแม่พี่อายุเท่าไหร่เองน่ะ
73
โอ้
73แล้วนะ
แต่กินยังไม่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์ก็
ยัง
เออก็เห็นผลอยู่บางส่วนเนาะ
ค่ะ ใช่เห็นผลบางส่วนได้สัก70%อะ อาการปวดคือน้อยลงคือไม่ชาแล้วก็เห็นแกแบบคือปกติแกก็ชอบทำงานบ้านอยู่แล้วเนาะแต่เห็นแกแบบชอบก้มคือมันโอ้ทรมานคนแก่ พอเห็นแกเมื่อเช้านี้ลงมาเอ้ยแกเริ่มแบบคือยืดหลังได้ตรงเดินเดินได้แบบเกือบปกติอะแต่ยังไม่เต็มร้อย
อืม
ค่ะคือแบบก็โอเคก็ดี
อืมก็โอเคเนาะ อืมได้ครับพี่สุ ในขอให้คุณแม่หายไวๆอือฮึ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอปากเกร็ดนะครับผมเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะมาให้ทุกคนนะครับได้รู้จักกับเคสเคสหนึ่งก็คือชื่อพี่ป๊อกนะครับ
ครับ
ซึ่งพี่ป๊อกนะครับเป็นคนไข้กระดูกทับเส้นนะครับเดี๋ยวให้พี่ป๊อกนะฮะเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าอาการก่อนที่พี่ป๊อกจะได้มาทำการดูแลกับผมเนี่ยเมื่อก่อนนะพี่ป๊อกมีอาการยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนมันปวดสะโพกร้าวลงขาอาการประมาณนะครับแล้วก็ไปหาหมอมาวันที่20
อืม อ่า
ธันวา66 5 65 65 65ไปฉีดยามา4 เข็ม
อ่า ธันวา 65
65
ปวดเอว
ปวดเอว
ปวดตำแหน่งไหนพี่ไหนปวดตำแหน่งไหน
มันตำแหน่งตรงนี้ครับตรงกลางๆก้นย้อย
ตรงขอบกางเกงในเนี่ย
แล้วก็บางครั้งมันจะร้าวลงปลายประสาทขาเลย
อ่ะ อืม
วิ่งแบบปื๊ด เหมือนเราโอ้เลี่ยงละ
ชาหรือยังครับ
ชานี่
ชาด้วย
ชาด้วยครับชาด้วยประมาณ
อ๋อคือเพิ่งเป็นปุ๊บแล้วก็คือชาเลยเหรอะฮะ
ใช่มันเป็นมานานแต่ปี59สะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าก็กินยา
ชาเลย อืม
คลายกล้ามเนื้อแก้อักเสบ
อืม ครับ
กินมาร้านขายยา40 บาท50 บาทซื้อมากินติดบ้าน
อืม ซื้อมากินเองอืม
ประมาณนี้สุดท้ายก็ไปดึง
ดึงกระดูก
ที่พระราม 5 เป็นกายภาพบำบัด
ดึงหนังอะนะอ่า ครับ
ประมาณนี้ดึงมาก็หายสักพัก
อืม
แล้วก็ไปออกกำลังกายก็หายสักพักมันก็กลับมาเป็นอีก
อืม
ส่วนมากจะกินยาคลายกล้ามเนื้อกับแก้อักเสบ
อ๋อ อืม
มีอาการก็กินมีอาการก็กิน
กินต่อเนื่องมานานแค่ไหนแล้วครับยาพวกนี้
3 ปี 4 ปีได้
เหรอ
กินมา
กลัวไหมกังวลเรื่องไตเรื่องอะไรไหม
ผมก็กลัวเรื่องกระเพาะตับไตไส้พุงประมาณกลัวเท่าว่ากลัว
เนาะรวมเวลาที่พี่ป๊อกเป็นมาเนี่ยกี่ปีละ
ก็
ตั้งแต่เริ่มเป็น
59 65ก็6 ปีไหมครับ
6 ปีที่เป็นมาแล้วก็เป็นหนักๆเนี่ยคือช่วงประมาณธันวาคมปีที่แล้วใช่ไหม
6 ปีเป็นมา6 ปี ออกอาการวันที่20
20 ธันวาอ่า
หนักมากเลยหนักมากเลยครับผมก็ไปเอายาที่25มากินที่ประมาณเนี่ย
อ๋อนี่เหรอนี่ยาอะไรบ้างฮะเนี่ย
ก็มียาคลายเส้นกล้ามเนื้ออะไรประมาณน่ะ
คือยาเยอะมาก
ของคุณหมอให้มาให้กินตามหมอเลยตามหมอสั่งเลย
ครับ อืม
กินตามหมอสั่งเลยหมอกระดูกนั่นน่ะตามหมอ
ฉีดแล้วก็กินด้วย
ใช่
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างอืม
อันนี้ตัวที่2นะแล้วไม่ดีขึ้นเลยผมไม่กินเลย
อืม
แล้วมีประมาณสัก3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ดูไปเจอพี่
อ๋อเข้าเล่นมือถือ
4 ทุ่มจะนอนนะ
อ่า
ลองให้จริงหรือเปล่า
ไปเจอโฆษณาตัวนี้
ทีนี้มาถามว่ามันจังหวะมาเจอพอดี
อ่า กินแรกๆเป็นยังไงบ้างครับ
มันปวด
ปวดมากขึ้นกว่าเดิม
มากไล่โทรหาพี่นีบอกว่าพี่
อืม
แกก็ส่งผมดูนะคือเป็นแบบให้กินยาพาราช่วย
อืม
ผมต้องกินช่วย
ปวดกว่าเดิม
ปวดเดิมถ้า
ปวดอยู่กี่วันครับหมายถึงว่ากินแล้วรู้สึกปวดมากขึ้นเนี่ยปวดอยู่กี่วันที่รู้สึกว่าปวดมากขึ้น
ปวดประมาณ10 วัน
10 วัน
10 วันปวดมากเลย
แต่เราก็กินยาแค่ปวดคู่เอา
คู่เอา
แล้วพอหลังจากที่กินแล้วปวดมากขึ้น10 วันหลังจากนั้นมันเป็นยังไงครับ
มันก็ถามว่ามันจะเบาลงของ step ที่ว่ามันจะเบาลง
แล้วพี่ป๊อกกินไปประมาณวันที่เท่าไหร่ที่เริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้น
วันที่20 มกราคม
กี่วัน
11
วันที่ 20ก็18 วัน
12 20 18 วัน
18 วัน
18 วัน
กินไปประมาณ18 วันเริ่มรู้สึกว่ามันดีดีนี่ดียังไงครับ
คือหายปวดตรงที่ว่าตรงสะโพก
มันเบาลง
มันเบาลงมันเบาลงไม่ได้ไหมมันเบาแต่นี้คืออาการยังไปซ่อมกระดูกอยู่เข้าใจว่ากระดูกแล้วมันเสื่อมเยอะผมรู้
มันเบาลงเรื่อยๆเพราะว่าเราจะบอกเสมอว่าต้อง90 วัน
ใช่ครับ
ตอนนี้กินมากี่ชุดแล้วฮะ
ก็52 วัน
อ๋อ
52 วัน52 วัน
ก็คือเกือบ2 เดือนเนาะ
ใช่
จากวันที่พี่ปวดขนาดนั้นอะจน52 วันนี้พี่ป๊อกรู้สึกว่ามันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ผมให้ 50%
50% แล้ว
เพราะตอนนี้คือว่าร่างกายมันแบบเริ่มรับปรับได้แล้ว
อ่า
เพราะผมไม่เอายาตัวอื่นลองจัดถ้าดีจริงเราบอกต่อคือบุญ
อ่าฮะ ครับ
คิดแค่นี้พอตอนที่ปวดแบบน้ำตาไหลเรานอนดูคนเดียวข้างบนแฟนเราทำงานข้างล่างแล้วคนบน
อืมอืม
เฮ้ยแล้วถ้าเราไม่หายล่ะ คนอยู่เบื้องหลังเรา
อันนี้คือสั่งมาเพิ่ม
คิดหนึ่ง สั่งเพิ่มไว้
อีก2 เซตนี่ยังไม่ได้แกะนะ
ยัง
อืม
มันจะมี6กระปุกเพิ่งกินไปคือกระปุกนี้
อ๋อล็อตใหม่นี่สั่งมา6 เลย
สั่งใหม่เลยที่ผมกินไปแล้วคือ2ชุดหมดแล้วนะ2ชุดหมดแล้ว
โอเค อืม
ถามว่าแพงนะไม่แพง
อืม
ไม่แพง กับที่ว่ารักษาว่า อาการเราดีขึ้นคนไข้ดีขึ้น
อืม
แล้วทีนี้ผมจะบอกบุญต่อถ้าผมหาย
อืม
ให้ตามที่ผมบอกว่า90 วัน
ครับ
ผมตั้งเป้า90 วันถ้าดีจริงบอกต่อเลย
อืม ขอบคุณนะครับพี่ป๊อกด้วยนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ตอนนี้เราเดินทางมาที่บ้านพี่ป๊อกนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านพี่ป๊อกเลยนะครับทุกคนก็เพราะฉะนั้นอยากให้เห็นจริงๆว่าเคสทุกเคสที่เราลงมาลงพื้นที่มาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเคสจริงทั้งนั้นเป็นหน้าม้าให้ผมไหมครับพี่
ได้ครับครับ ถ้าหน้าไม่
ได้เป็นหน้าม้าไหมครับ
ถ้าหน้าม้าผมเป็นป่วยจริงผมรู้ป่วยจริงผมรู้ถ้าไม่ป่วยจริงเนี่ยจะมาพูดทำไมหน้าม้าพี่นี่สั่งนะพี่นี่นะ
เออ ใช่นะครับ เออ เออ
บอกไม่
นะครับเพราะหลายคนอาจจะคิดว่าจัดฉากไหมเอาคนแบบพูดเก่งมาพูดไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็วันนี้ให้ความยืนยันนะครับอีกเสียงหนึ่งจากพี่ป๊อกนะครับก็ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่ได้เป็นหน้าม้า
ผมมอง ว่า
ใครที่มีปัญหาอาการแบบนี้สามารถทักเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ในคลิปได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลังปวดเอวเป็นๆหายๆเนาะมีอาการปวดหลังนะคะ ร้าวลงขา หรือมีอาการชาปลายเท้าบางท่านเริ่มมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วเดินระยะไกลไม่ได้นะคะหรือจะมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายก็ตามอาการต่างๆเหล่านี้ค่ะล้วนเกิดจากการเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะแล้วหลายๆท่านไปลองรักษาไม่ว่าจะเป็นการทานยาไม่ว่าจะเป็นการทานการกายภาพนะคะการกินยาแก้ปวดยาคลายเส้นยาแก้ปลายประสาทอักเสบหมดไปแล้วเท่าไหร่คะแต่อาการยังไม่หายไม่ดีขึ้นด้วยอาการตรงนี้ค่ะจะเป็นหายหายบางครั้งเราจะรู้สึกเลยว่ามันหายไปแล้วนะคะแต่ทุกครั้งที่เริ่มกลับมาเป็นอาการจะมากขึ้นกว่าเดิมถูกต้องไหมคะบางท่านไปเลือกหาอาหารเสริมมารับประทานนะคะแต่ที่ยังไม่หายเพราะว่าเราเลือกรับประทานแบบที่ยังไม่ถูกหรือไม่ตรงกับโรคนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะมาอธิบายให้ฟังว่าในส่วนของตัวหมอนรองกระดูกทับเส้นเราจะมีตรงจุดอย่างไรได้บ้างนะคะเมื่อวันนี้คุณมีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะเพราะหมอนรองกระดูกของคุณเนี่ยเป็นกระดูกอ่อนเนาะตรงนี้ค่ะเขาเริ่มเสื่อมแล้วปัญหาของความเสื่อมเนี่ยนะคะมันจะค่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆตามอายุของเราค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะเราสามารถหยุดความเสื่อมของหมอนรองกระดูกได้จะดีกว่าไหมคะแต่การหยุดความเสื่อมเท่านั้นยังไม่เพียงพอนะคะเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปซ่อมแซมและฟื้นฟูส่วนนั้นด้วยซึ่งที่ผ่านมาสังเกตไหมคะว่าของเราไม่ได้เพิ่มเติมหรือไม่ได้เป็นการฟื้นฟูนะคะของตัวหมอนรองกระดูกเลยแต่เราที่ปลายอาการนั่นเองนะคะในส่วนนี้ค่ะเราจะฟื้นฟูเฉพาะในส่วนของหมอนรองกระดูกเท่านั้นไม่ได้นะคะเราจะต้องฟื้นฟูในเรื่องของเส้นประสาทด้วยนะคะซึ่งเส้นประสาทเนี่ยได้รับการกดทับนะคะและเกิดความเสียหายเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงจนทำให้เรามีอาการหลายๆลักษณะที่เมื่อสักครู่บอกไปแล้วนะคะถ้าวันนี้คุณไม่ได้รับสองสาเหตุนี้นะคะไม่มีทางเลยที่คุณจะสามารถจากโรคนี้ได้นะคะวันนี้ค่ะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ
กล้ามเนื้อทับเส้นประสาท ปวดสะโพกปวดจี๊ดตัวนี้สิยูนิออยก็เลยกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมก็เลยดีขึ้นคืออาการตอนนี้คือมันเหมือนคนปกติเลยครับ ชื่อบอลนะครับอาชีพเป็นเทรนเนอร์อาการที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือกล้ามเนื้อสะโพกทับเส้นประสาทปวดสะโพกล้าวลงไปถึง ต้นขาด้านล่างตรงถึงข้อเท้าจะรู้สึกเหมือนว่าโดนไฟฟ้ามาช็อตตรงสะโพกเลยครับแล้วก็จะรู้สึกเหมือนปวดจี๊ดนานๆเวลาเรายืนหรือว่าเราเดินเรานั่งอย่างเงี้ย พอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเราต้องแบบลงไปนั่งก่อนเพื่อให้เหมือนกล้ามเนื้อมันคลายตัวแล้วกลับมายืนใหม่ส่งผลกระทบยังไงล่ะครับถ้าเป็นเทรนเนอร์อย่างผมเนี่ยเวลาเราสอนลูกค้าเนี่ยเราจะยืนนานมากเวลาเราสอนเนี่ย มันจะรู้สึกปวดจี๊ดตรงสะโพกจุดเดียวเลยพอเราไม่ได้นั่งหรือว่าไม่ได้ยืดเนี่ยมันจะเริ่มลามลงไปถึงข้อเท้า ชาเท้าชาไปเลยนะครับ จริงๆ อาการนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นแค่คนทำงานบริษัทพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยแค่เรายืนนานๆเรานั่งหรือว่าใช้กิจวัตรประจำแบบซ้ำๆก็เกิดอาการได้ วิธีรักษานะครับผมก็คือเหมือนว่า ผมเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมครับแล้วก็มาเจอลูกค้าชื่อพี่บอสที่เป็นลูกค้า train ของผมเนี่ยก็คือเหมือนว่าเรายืนสอนเขาใช่ไหมครับแล้วก็สอนได้สักนาทีนึงเงี้ยเราก็ต้องลงกลับไปนั่งทับลูกเทนนิสใหม่แล้วที่บอสเหมือนเห็นเราลุกนั่งลุกนั่งบ่อยก็เลยแบบเป็นอะไรถามอาการมาแล้วก็บอกเขาไปว่าอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นแบบนี้นะ ปวดสะโพกนะกล้ามเนื้อ ทับเส้นประสาทนะเขาก็เลยแนะนำมาว่าตัวนี้สิยูนิออยกินแล้วดีขึ้นเลยก็เลยกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมก็เลยดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดคืออาการตอนนี้คือมันเหมือนคนปกติเลยครับออกกำลังกายได้ปกติเหมือนเดิมครับผมไม่ได้หงุดหงิดเวลายืนตัวเองเหมือนแต่ก่อนแล้ว
โอเคครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณบอลนะครับที่เป็นโค้ชเทรนเนอร์ส่วนตัวของพี่บอสไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วโรคนี้นะครับกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะคนที่แบบอายุเยอะนะครับวันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยเลย เราจะเห็นนะครับว่าเทรนเนอร์ดูแข็งแรงมากก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องยืนนานๆอย่างเดียวก็ได้สาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศปัจจุบันนี้นะครับนั่งนานนั่งในท่าเดิมนานๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับก็สามารถเป็นโรคนี้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครนะครับที่มีอาการดังกล่าวอยู่นะครับสามารถที่จะทักเข้ามารับคำปรึกษาได้เลยนะครับสวัสดีครับ